ตอนนี้อยู่ที่เขาใหญ่นะครับ ตรงนี้เป็น Assana Cafe นะครับผม จะเป็นคาเฟ่สไตล์กึ่ง การ์เด้นนะครับ จะเป็นสวนแล้วก็จะมีน้ำตกอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินชมที่คาเฟ่นี้ดูนะครับผม ตรงนี้ผมเข้าไปแล้วทีนึงแหละ ไปนั่งทานไปแล้วอิ่มแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวกำลังเข้าที่หน้าประตูนะครับ ตรงนี้นะครับ หน้าประตูนะครับ ก็สั่งอาหารได้ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม พอสั่งอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะมี เอ่อ ตัว ตัวอะไร ตัวตื๊ดอะครับ ตัวที่แจ้งบอกว่าอาหารได้รับหรือยังเนี่ย ก็มันจะร้องแล้วก็แจ้งเตือนเนาะ ส่วนใหญ่แล้วร้านอาหารเขาก็จะมีหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ <coughs> เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยแล้วกันเนาะ ตรงนี้โซนรับอาหารสั่งอาหารนะครับ เอ่อ ห้องติดแอร์เนาะ พอสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วก็ไปเลือกที่นั่งกันได้เลยนะครับ เข้าไปกันเลยนะครับ มุมมีหลายมุม เดี๋ยวเดินเข้าไป อันนี้นะครับ โซน แล้วเราก็มาทะลุด้านนี้นะครับ ตรงนี้เลือกเลยนะครับ จะนั่งทางไหนนะครับ ก็ด้านหน้านะครับ จะเป็นน้ำตก เป็นธารน้ำเนาะ ดูคู่นั้นครับ เห็นไหมครับ นอนก็ได้นะครับ นั่งชมวิวนะครับ บรรยากาศสวน ต้นไม้ต้นเบ้อเริ่มเลยสูงด้วย โอ้ ต้นเบ้อเริ่มเลย อันนี้เนาะ เดี๋ยวเดินชมนะครับ เริ่มจากทางด้านขวาก่อนแล้วกันตรงนี้นะครับ เป็นจุดถ่ายรูปหลายจุดเลยนะครับ เขาจะไม่ให้ลงเล่นน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมนึงนะครับ ที่ไว้ถ่ายรูป มุมนี้ก็สวยนะครับไม่น่าเชื่อนะครับ จะเป็นคาเฟ่นะครับ คาเฟ่เลือกธรรมชาติ เลือกสถานที่ได้ดีนะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนั้นนะครับก็เป็นที่นั่งอีกที่หนึ่งนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ถ่ายรูปกับต้นไม้ เดี๋ยวเดินลงไปด้านล่างกัน โอ้ โอ้โห มุมหน้านั้นก็นั่งได้นะครับ เดินขึ้นมาด้านบน ครับ โอ้ชอบ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็พื้นที่ เอ่อ เดินไม่เหนื่อยนะครับ โอ้ชอบ โอ้ย เดินกลับมา สู่ทานน้ำแล้ว นะครับ ใครจะนั่งตรงไหนก็เลือกกันได้เลย มีที่นั่งเยอะด้วยนะครับ ตรงนั้นก็เหมือนแคมปิ้งนะครับ รอบกองไฟนะครับ บรรยากาศก็เน้นธรรมชาติ นะครับ ทางนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ คาเฟ่ที่น่านั่งแถว หรือที่ ปากช่องเขาใหญ่โคราชนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ เป็นโซนอาหาร อืม อ๋อ ตรงนี้เขามีรถไฟถังด้วยนะครับ พานั่งเที่ยว รอบๆ คาเฟ่ อ๋อ ตอนนี้เรากำลังจะเดินออกไป ข้างนอกแล้วนะครับ ประตูทาง ตรงนี้ประตูทางออกนะครับ กลับบ้านกันแล้ว
เอานี้ไปด้วยนะ
ตรงนี้นะครับ บรรยากาศทางเข้าคาเฟ่นะครับ ตรงนู้นนะครับ คาเฟ่อยู่ทางนู้นนะครับ ด้านในเลยนะครับ ตรงนั้น